สวัสดีครับ Kroofam นะครับ วันนี้นะครับที่โรงเรียน Kroofam เนี่ยนะครับมีการจัดกิจกรรมวันไหว้ครูนะครับ วันไหว้ครูเนี่ยเป็นวันที่ดีนะครับ Kroofam เองก็อยากจะมอบสิ่งดีๆ ให้กับคุณครูทุกท่านนะครับ โดยคิดเกมที่มีชื่อว่า BigFan แฟนพันธุ์แท้ เป็นเกมนะครับที่จะทำให้การนำเข้าสู่บทเรียนนะครับหรือเป็นการจัดกิจกรรมนะครับในรูปแบบของเกมแฟนพันธุ์แท้นะครับ เกมของ Kroofam เป็นยังไงไปดูเลย เกมแฟนพันธุ์แท้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเกมเปิดแผ่นป้ายนะครับ จะแบ่งทีมให้เด็กๆนะครับในการเปิดแผ่นป้ายนะครับ หมายเลข 1 ถึงหมายเลข 20 นะครับ จริงๆแล้วผมเคยทำนะครับ แต่เป็นในเวอร์ชั่นใช้ PowerPoint ทำนะครับ ซึ่งการที่เราจะเปลี่ยนวิชาในการสอนเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนรูปภาพที่อยู่ข้างในใช่ไหมครับ แล้วมันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ Kroofam ก็เลยทำเป็นเกมนะครับ ซึ่งคุณครูนำเอาไปใช้ต่อได้แบบง่ายมากๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือแบ่งทีมนักเรียนนะครับ อาจจะเป็น 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 กลุ่มก็แล้วแต่นะครับ กดปุ่มนี้นะครับเพื่อที่จะนำภาพเข้านะครับเกมนี้นะครับให้สูงสุดที่ 5 ภาพนะครับ ผมกดนะครับแล้วก็เลือกไฟล์ได้ทั้ง 5 ภาพนะครับ รูปภาพของเราก็จะไปอยู่ใต้แผ่นป้ายนะครับผมจากนั้นคุณครูก็ให้แต่ละกลุ่มเลือกหมายเลขนะครับอย่างเช่น เลือกหมายเลข5นะครับพอเปิดมาปุ๊บนะครับ ในกลุ่มนั้นก็ทายนะครับว่าข้างหลังภาพเป็นเรื่องอะไรนะครับครูสอนวิชาสังคมนะครับ ก็อาจจะเอาเป็นรูปภาพในแต่ละประเทศต่างๆ ก็ได้นะครับครูสอนวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นเรื่องของโมเลกุล เรื่องของสัตว์ เรื่องของเครื่องยนต์กลไกก็แล้วแต่นะครับครูสอนพละศึกษานะครับ ก็อาจจะเอาเป็นรูปนักกีฬาก็ได้นะครับ เกมนี้นะครับก็ฝึกให้นักเรียนนะครับ ได้ทำงานเป็นทีมนะครับ แล้วก็ได้ฝึกกระบวนการคิดนะครับและใช้ประสบการณ์ของตัวเองในการตอบนะครับ หวังว่าคุณครูนะครับจะมีความสุขกับเกมนี้นะครับ BigFan แฟนพันธุ์แท้ วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผม